เกล็น จอห์นสัน อดีตปราการหลังเชลซี ระบุว่าเมสันเมาท์กำลังผิดหวังในการตัดสินใจครั้งนี้ที่เลือกซบแมนยูไนเต็ดเนื่องจากไม่ได้เป็นเหมือนที่ฝันไว้ การย้ายของเมาท์จากทีมเชลซีไปยังผีแดงนั้นเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับแฟนๆของทั้งสองทีม และอาจทำให้ความรู้สึกของแฟนๆเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หากเราพิจารณาจากแง่มุมของเมาท์อาจจะเห็นว่านักเตะบางครั้งต้องการความท้าทายใหม่ๆ หรือต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในอาชีพของตนเอง แต่เมื่อมองจากผลงานที่เกิดขึ้นหลังจากการย้าย อาจทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกผิดหวัง หรือตั้งคำถามว่าเป็นที่น่าเสียดาย ที่เขาได้ย้ายไป เมื่อเทียบกับผลงานที่เขาได้ทำไว้กับเชลซีในอดีต ด้านเชลซี การที่ไม่ได้ยื่นข้อเสนอ อย่างเป็นทางการต่อสัญญา ให้กับเมาท์ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ย้าย อาจเป็นตัวชี้วัดว่า ทางสโมสรอาจมีแผนการ หรือมุมมองที่ต่างจากในอดีต ซึ่งสามารถเป็นการตัดสินใจของทางผู้บริหารหรือโค้ชของทีม จากคำพูดของ จี เจ ดูเหมือนว่าเขายืนยัน หรือเห็นด้วยกับความรู้สึกของเมาท์ซึ่งเสียใจจากการต้องอำลาทีมเชลซี เพื่อไปเริ่มต้นที่ใหม่กับแมนยูไนเต็ด